สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มานึ่งปลาตำแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ฮ้องกะสิกินข้าวเหนียวพี่น้องซื้อบักฮุ่งมาก็จนสิสุกหมดละ ขะล่ำกินพี่น้องมันไปกินตำมันละมันมันแพ้ ก็เลยเอามานึ่งใส่ปลาพี่น้องข้าวเหนียวก็อดมาดนละพี่น้องอดมาหลายมื้อหลายเดือนละ ปีนี้มาลองกินข้าวเหนียวอีกรอบเพราะว่ามันอืดพี่น้องกินแล้วมันอืด ยากนำโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเอ้ย อดกะมันก็อยากเนาะ กินแล้วมันบ่อืดมันบ่ทายพี่น้องมันทายมันทายยากก็เลยอดซะก่อนข้าวเหนียว บาดนี้มานึ่งปลาตำแจ่วมันก็อยากกินข้าวเหนียวเนาะพี่น้องมามากินไปกินข้าวนำกันบาดนี้
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว มากินนึ่งปลาพี่น้อง นึ่งปลาบักฮุ่งซื้อมากะ ตำกินกะบ่ได้คะล่ำพี่น้อง คะล่ำหยัง กินแล้วมันพิษมันคันก็เลยเอามานึ่ง อดมาหลายมื้อหลายเดือนนะเด้อพี่น้องข้าวเหนียว บาดนี้พี่น้อง อันนี้แจ่วบองแจ่วบองสุกแล้ว อันนี้แจ่วบ่สุกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิกินใส่กันโลด คะล่ำน้ำกินตอนคะล่ำตอนกินน้ำเนาะ ข้าวเหนียวก็อดมาหลาย หลายมื้อหลายเว้นหลายเดือนละพี่น้อง มามายาวนำกันบาดนี้ว่าบ่เป็นละ นานๆกินเทื่อนึง บ่บ่กินทุกมื้อคือแต่กี้พี่น้องปีนี้ ปีนี้เราก็สิกินข้าวเหนียว มาเด้อจ้ามากินนำกันน้องมา มาซิม มาซิมข้าวเหนียวปีนี้ว่าได้กินข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ มาซิมข้าวเหนียว จ้ำแจ่วปลาแดก อันนี้สุก อันนี้ดิบพี่น้อง บ่เผ็ดอันนี้บ่เผ็ด อันสุกเผ็ดพี่น้อง อันกินนึ่งปลาก็อยากกินข้าวเหนียวเนาะ อดข้าวเหนียวเพราะหยังพี่น้อง เพราะว่า อืด กินข้าวเหนียวแล้วอืดท้อง มีปัญหากับลำไส้ ต้องได้กินยาระบาย หมากหุ่งเนี่ยกินดิบกับพิษ กะหล่ำกับพิษไทรอยด์พี่น้อง ถ้ากินหลายหวะ กินดิบกินสุกบ่เป็นหยัง กินตำบักหุ่งกับตาตูบตาโป แพ้ พื้นขั้นบัดเทื่อเอามาแกงมามันมาเฮ็ดสุกบ่เป็นหยัง แกงส้มหรือสิเอามาอั่น แกงอ่อมใส่ไก่ใส่หยังมันนึ่งหยังสิบ่เป็นหยังพี่น้องกินได้ ถ้ากินตำบักหุ่งยามใดมีปัญหาขึ้นมาโลด เพื่อนบ้านซ่อมบ้านพี่น้อง เสียงดังอีกอ่ะ มื้อนี้บ่มีเครื่องล้างจานบ่มีเครื่องอันซักผ้าเสียงรบกวน เพิ่นแม่นเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเฮ็ดบ้านพี่น้อง เขาเคาะอิหยังทาสีใหม่ สิกินหมดบ่ล่ะพี่น้องกินอีกคาบหนึ่งก็บ่หมด กินบ่หมดก็สิแกะเอา เอาเนื้อมันไปตำป่นเนาะ ข้อยไปลองสีลิปสติกพี่น้อง เช็ดบ่ออก ไปหาหมอ ไปหาหมอแล้วยายแล้วว่า เราอยากได้ลิปสติกอีกซื้อให้เราแล้วแล้วยังอยากได้อีกก็เลยไปแวะซื้อให้เรามา ซื้ออัน ช่วงคริสต์มาสสีชมพูให้เรา เราอยากได้สีคือของข่อย เออลืมเด้อพี่น้อง อันที่ว่าพี่น้องพี่น้องไอ้สีดาป้าไอ้สีดาเสียน่ะบ่แม่นยายที่มากินข้าวอยู่นำเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ดาเพิ่นถามว่าแม่นยายผู้นั้นบ่ว่าซั่นบ่แม่นจ้า ป้าไอ้สีดาเสียนั่นเพิ่นเพิ่นบ่เคยออกกล้องนำดอกเพิ่นป่วยป่วยเป็นมะเร็งพี่น้องเพิ่นบ่เคยมาเข้ากล้องนำดอก แต่ว่ายายเพื่อนบ้านนี่ก็เก้าสิบสี่สิบห้าปีเนี่ยแล้วยังแข็งแรงอยู่ สิมากินข้าวนำสิมาถ่ายรูปเข้ากล้องนำนี่ยาย แล้วยังแข็งแรงแล้วยังไปปุ่มๆอยู่พี่น้อง คนละคนละยายเด้อจ้า ยายเข้ากล้องนำยายกินข้าวนำนี่เพื่อนบ้าน ที่ว่าเสียนั่นคือว่าป้า ป้าไอ้สีดา บ้านเฮาก็เอิ้นป้าเนาะ ลูกพี่ลูกน้องเพิ่น เก้าสิบสี่ปีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แข็งแรง เพิ่นป่วยเป็นโรคมามายี่สิบปีแล้วพี่น้อง บัดเทื่อหมู่ข่อย เฮาก็ตรวจพ้อว่าเป็นแล้วไปล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าเรื่องอัน เรื่องคนไทยอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อคนไทยอยู่นี่ มีลูกก็มีลูกมีผัวก็จริงอยู่ ให้เตรียมตัวตายไว้เด้อพี่น้องไอ้ข่อยก็เตรียมคือกัน บ่แม่นแซงเจ้าของเด้อ อย่าด่ามาเด้อจ้า อันนี้ประสบการณ์ถือเจ้าของเองมา เฮ็ดจังใดไปจังใดเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังดอกมันสิยาวพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ากินบ่หมดดอกสิกินผักต่อ